ครับวันนี้ก็เป็นการเปิด backlight on ใช่ไหมครับเป็นการเปิด backlight ทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ใครยังไม่เข้าใจครับการเปิด backlight พอจะเปิดได้ไหมครับทีนี้ เปิดเพื่ออะไรครับเราเปิดเพื่ออะไรนะครับ ค่าที่เราจะเอามาใส่ค่า R เราก็ต้องเอาค่าที่ถูกต้องนะใน Facebook อะไรที่เขาเผยแพร่มาก็อย่าเอามาใช้นะครับบางทีเนี่ย ที่เขาอบรมผ่านมาก็ใช้ R ไปมั่วซั่วนะครับ เขาอุตส่าห์อบรมมาอย่างดีมีภาพสวยงามกว่าเราอีกนะทำมาแบบอย่างดีเลยนะแต่ค่ามันไม่ได้นะครับ มันก็เปิดถูกอยู่แหละแต่ค่ามันไม่ได้นั่นเองนะครับค่ามันไม่ได้ของเรามันต้องใช้ค่าที่มันตรงนะครับไฟมันถึงจะได้ตามกำหนดที่เราต้องการ ถ้าเราใช้ค่า R ไม่ตรงไฟเราก็ไม่ได้ตามกำหนดนะครับเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นมันก็จะมีผลกับวงจรทำให้บอร์ดแทนที่เราเปิดแล้วมันจะใช้งานได้ดีบอร์ดเรากลับเสียหายอีกใช่ไหมล่ะครับเกิดบอร์ดเราช็อตล่ะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นอาจารย์บางคนเขาไม่ให้เปิดนะเขาไม่กล้าเขากลัวบอร์ดช็อต <laughs> เขาบอกไม่อย่าไปเปิดอย่าไปเปิดมันจะช็อตมันจะไปช็อตได้ไง ถ้าเราทำถูกวิธีแล้วเราเปิดถูกต้องมันก็ไม่ช็อตนะครับอย่างนี้นะเพราะนั้นก็เปิดได้นะครับ ทีนี้เรามาดูบอร์ดนี้ทีนี้เรามาดูตัวนี้ของ LG เห็นไหมเราจะเห็นของบอร์ดตัวนี้เป็น LG 12 นิ้ว เรามาดูก่อนเรามาดูซูมดูก่อนไอ้ตรงนี้เป็นขั้วนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้ขั้วนี้เป็นอะไรครับลองดูซิเขาจะเขียนมาตรงนี้อยู่ ตรงนี้นะ พอเห็นไหมครับตรงนี้อะไรครับขั้วนี้ เป็นขั้วคำสั่งอะไรครับ เห็นไหมครับ เปิดไมค์ตอบได้เลยครับขั้วนี้อะไรครับผม
Power on ครับ
power on ตัวนี้ power on นะครับตัวนี้ล่ะครับอะไรครับ24ใช่ไหมตัวนี้ power on ตัวนี้24ตัวนี้ก็24ตัวนี้24นะครับเห็นไหมเขาเขียนไว้อยู่เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ground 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 เห็นไหมตัวนี้อะไรล่ะครับตัวนี้ล่ะตัวนี้อะไรครับ4จุดเนี่ย
Standby
ตัวนี้แหละครับคือ standby เราต้องหาตัวนี้ก่อนนะครับเราต้องหา standby ตัวนี้ให้ได้ก่อนนี้แหละครับตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะคืออะไรครับ A dim ใช่ไหมA dim ตัวนี้ล่ะ P dim เห็นไหมครับ A dim P dim นะครับตัวนี้ล่ะ เป็น12โวลต์12โวลต์อยู่ตรงด้านนี้อันนี้เป็น error ตัวนี้เป็น error ตัวนี้เป็น NC ก็คือว่างว่างไหมตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าถ้ามี dim 2ตัวนะครับ ชุดนี้นะครับจะต้อง backlight เพราะฉะนั้นถ้ามีกรณีมีไฟมี dim 2ตัวแล้วก็ลอยตรงนี้ไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วก็เอาไฟมาจ่ายแค่ inverter on ก็พอทีนี้เรามาดู นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้เราทีนี้เราก็มาดูพอเข้าใจพอแยกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้มี backlight กี่ชุด 2 ชุด2 ชุด dim ตัวนี้ ไปลดอยู่ที่ไหนครับ ก็คือไปลดอยู่ที่เมนบอร์ดใช่ไหมครับเพราะนั้น เรามาดูนี้เราจะเปิด power on ก่อนต่อจากขาไหนไปขาไหนครับ เปิด power on แล้วก็เอา R ไว้ปั๊บนี่ใช้ R เท่าไหร่ครับตัวนี้ปั๊บ เปิด power on นะครับ
R 100 โอห์ม
เฮ้
10 โอห์ม
10 โอห์มจะไป100 โอห์มมาจากไหนล่ะท่าน100 โอห์มก็ได้ไฟก็ตกลง มันก็อาจจะเหลือประมาณ 2.8 โวลต์หรือ 2.5 ก็ได้ถ้า100 โอห์มนะ 10 โอห์มจากไฟอะไรมาครับ ที่ผมเขียน100น่ะ มันท่านต้องอ่านว่า 10 นะเข้าใจไหมผมเขียนเนี่ยพอเขียน100น่ะไม่ใช่ว่า100 โอห์มคือผมเขียนตามค่ามัน ก็100ก็อ่านว่า 10ไงใช่ไหมล่ะครับเพราะนั้นผมเขียนตามค่ามันเฉยๆนะครับที่เขียนว่า100น่ะแต่จริงๆมันอ่านเวลาอ่านอ่านว่า 10 นะครับ ไฟอะไรมาใส่ครับตัวนี้ไฟ standby โอเคจากนั้นก็ไปลงไหนครับไปลง power on อย่างนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ลงผิดอย่างนี้ครับเพราะนั้นเมื่อมี power on แล้วไฟอะไรจะออกครับ ไฟอะไรออกมา ไฟอะไรจ่ายครับ